เอานึกว่านึกว่าแม่พีมี
ย่าชิ ย่าชิมีข่าวด่วนนะครับ มาแจ้งยายจำลองนะครับว่า อ่า แจ้งว่าอะไรนะ
อืม
แจ้งว่าอะไร
น้องเลมีรำตอนเย็น
เออใครมีลำนะ
อืม
น้องเลน้อง
น้องเล
อ๋อน้องเลตอนเย็นแล้วยายอ่ะ
เลมีรำตอนเย็น
โอ้ไม่เป็นไรน้องเลลำแล้วยายก็ไม่เป็นไร
ให้รำน้องน้องเลรำแทนยาก็ได้
เออ
อืม
ไม่เป็นไรดอก นานทีก็ลำก็ได้ยายนะมันปวดแข้งปวดขา
ใช่ เดี๋ยวยายเขาเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายเขาไปลำหลังสวนยาง
อืม
เห็นผมก็ลำ
ลำที่ไหนก็ได้ดอกอืม
เดี๋ยวยายเขาไปลำที่สวนยาง
กำแลม เลลำกับเขาก็พอ
คะแนนเลได้รำให้ ให้เลมีเงินไปโรงเรียนยายแกนะ
เออ
เออ นี่ครับ
แต่
ตอนนี้ช่วงนี้ก็โรงเรียน
ย่า เลเขากตัญญูมากๆเลยนะ
เอาข่าวดีมาฝากยายจำลองนะครับ
ฮะ
เพราะว่า
โอ้โหแม่ลองไลฟ์สองชั่วโมงเลยเหรอ
สมมติ ตังค์เนี่ย ถ้าได้สามร้อยเลจะให้ยายลองหนึ่งร้อย
อืม
อ๋อ
แล้วก็ให้แม่นะให้น้อง
อ๋อ
นั่นเหรอ
รถน่ะ อีกหนึ่งร้อย
อืม
เลก็เอาไปเป็นค่าขนมไป
โอ
เอ
โรงเรียนหนึ่งร้อย
้
อ
โอ้
กตัญญูมากๆนะ
กตัญญูมากเนาะ
อ๋อนี่ไอซีครับ
อืม
น้องเลน่ะ
อย่างบางบางทีก็รำแทนยายเลน่ะ
ก็ให้มันลำเอ่อยายยายถ้าถ้าเราลำแล้วบ้านเราลำคนหนึ่งก็พอเลย ก็ก็พูดกับมันอ่ะ
อืม
ก็ถ้าถ้าเลเหนื่อยยายก็ไปแทน
เออ
ยายจะไม่ให้ลำสองคน
ทำไมอ่ะ
มันเป็นแบบอ๋อ ก็มันมีคนหนึ่งเราจะไปลำเอาทำไมเยอะแยะ
เอาถ้าถ้าเอฟ ซี นั่นมาก็
ถ้าเอฟ ซีเลือก
ระบุมา
ไปสองเลย
มาไงอ่ะ
เอฟซีเลือกมาก็
บางทีเรา
เออ
อันนั้นแกงจำปาเขาต้องมีเลือกต่างหากเข้าใจ
รับ
อืม
จ้า
ถูกไหมคะ
จ้า
ถูกป่ะ
ตอนเย็นนี้คือเป็นแกงต้นจำปา
ถ้าแกงจำปาลำเออถ้าแกงจำปาลำแล้วไม่มีชื่อยายมันก็แกงจำปาลำเหมือนเดิมแหละก็ไม่มีชื่อเราแล้วจะไปแย่งทำไมล่ะ
เออ ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
เออแต่ถ้าว่ามีชื่อเรา
ก็แกงจำปาก็เป็นเฉพาะเด็ก
ถ้ามีชื่อยายถ้ายายปวดขา
เออก็ก็ต้องลำก็แบบนั้น
ถ้ายายปวดขามากๆยายยายก็จะให้น้องเลไปรำแทน
อืมแทนถึงว่าไม่มีแกงจำปากะละยายปวดขาก็เล่ไปลำ
อืม แม่พีสวัสดีค่ะ
มันเป็นแบบนั้นความคิดขอ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เตี๋ยวพี่เตี๋ยว
งยายนะ
เอฟ ซี นะคะ สวัสดีพี่ติว
สวัสดีจ้า
นี่ครับ พอดี
คิดถึงเด้อ
พอดีมีข่าวด่วนมาแจ้งยายจำลองครับนะครับนะข่าวด่วนจากพระยาอาชินะครับ
อืม
นะครับข่าวด่วนนะครับก็ ไม่น่าเชื่อว่ายายจำลองจะไลฟ์สองชั่วโมงนะครับ
ว่าจะลงอยู่กับเขาคุยกับชุนรอไปชุนรอมาห
อ้าวัสุดหล่อ
วกว่าเนี่ยค่ะ
นี่
ใครสุดหล่อ
นี่นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ชื่อสุดหล่อ
โอ
อ๋อ
้
คุยไปคุยมาก็สองชั่วโมง
ตอนนี้ป้าลองมีสุดหล่อแล้ว
ระวังลุงฐานน้อยใจเด้อ
ฮะ
เราเล่าไปใช้เนี่ยลุงฐานอ่ะ
เออ
ไม่ชุนรอก็คือหมายความว่าชื่อช่องเขา
อ๋อนึกว่าหน้าตาเขาหล่อ
อ๋อ
เออชุนรอซอยแปดชื่อช่องเขา
อ๋อเหรอนึก
สุด
อ่า
ว่าสุดหล่อ
หล่อซอยแปด
อ่า
อ๋อ มาดูนะไปนับดูไม่พี
หึ
ข้ามอันนี้ของป้าลองกี่อัน
เอออันไหน
หลายหลากมากสี
โอ้อยู่ในตู้
ย่า ย่านับไม่หมดหรอกในตู้อีกก็
อยู่ในตู้ก็มี
เยอะ
อันนี้เราพาสาวๆ
เดี๋ยวจะเปิด จะ
เคลียร์ใจกันนะคะตัว
บ่
อ้าว
เอง
อ้าวถ้าใส่แล้วเป็น
นะคะ
นาที
เลยเหรอนาที
ถ้าใส่แล้วเป็นทันทีเลยนะคะตัวเอง
เฮ้ยตัวแลใช่บ่มีเนาะ
<laughs> อย่าลองด่าว่าตอแหลตัวเองคือ
นาทีจะเปิดเปิดนานานาทีจะเปิดกุสมบัติยายไหมวันนี้
ฉัน เปิดนี่ที่มานี่ครับ
เดี๋ยวลงสะก่อน
อ่าเปิดแล้ว
ลงอีกคลิปหนึ่งก่อน
อ๋อ
อ่าเอาคลิป
อืม
เอาลงคลิปนี้
นี้ก่อน
นี่ครับพี่ซีตัวเองอย่าลองว่าเราตอแหลเอาไงกันดีคะ
โอเค
อ่า
หืม
เฮ้ยยาย
ฮะ
หืม
มีวิกอยู่ใช่ไหมให้เด็กหญิงนาทีใส่
มี
เวลาใส่ปุ๊บนะ
ด้วย
เออ
อารมณ์เปลี่ยนเลยเธออาการออกเลยเห็นไหม
เออเออเออ
เหมือนเหมือนเลยนาที
คะ เกิดไหมคะเธอ
ตัวตนที่แท้จริงนะ
เหมือน
อันนี้คือตัวตนของฉันนะคะฉันเก็บมานานมากภรรยาไม่รู้สามสิบแปด
คะ
เอา
ปีที่บังมาไม่ให้นางรู้
โอ้อันอันอยู่กับภรรยาก็เป็นเป็นอีกต่างหากบ่
แมน
มาแบบนี้
แล้วอยู่ภรรยาเฮ้ยว่าไงอะไรทำไมมีอะไรถ้าอยู่หลังถ้าอยู่กับยายก็ว่าไงจ้าตัวเอง
ฮะ โอ้ย
ว่าไง
ถ้ามาอยู่กับป้ารองเนี่ยจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับจะอยู่กับแม่รองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่าอยู่กับแม่รองจะเป็นแบบนี้
จะ ค่อนข้างที่จะสตอนิดนึงนะคะ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็คือใส่วิกปุ๊บอารมณ์เปลี่ยนนะคะ
อ่า
นะคะอยากจิกคุณนาทีจังได้ค่ะเธอ
เขาบ่ได้ว่าก็โตแลเว้าค่ะ
<laughs>
แม่นบ่ นิสัยบ่ดีเด้อ
ไอ้แอนทีตลกย้ายขอวิกอันนึงขออีกอันนึงแล้วอันที่มีดอก
วิกวิกวิก
ว่าไป
ขออันดอกให้หน่อย
ว่าอยู่ในมองตาทานะ
นี่นี่นี่ไงนี่ไง
ไม่มี
ให้จู
อ่าคาด
ไม่ใช่
นี่ไง
คาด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 
วิก
วันนี้นะคะ
ไม่ใช่วิก
อาเดียนเพิ่งค้นพบตัวเองเจอนะคะ
เพิ่งเจอ
นะ
ยาชีกินได้
วันนี้ใช่ไหม
เดียนเพิ่งค้นพบตัวเอง
อันนี้
จ้า
เจอวันนี้เองนะคะ อ่าอาทิตย์พี่นาทีผมรักพี่อ่าพี่ก็รักน้องอาทิตย์นะค
ป้ากินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
ะแฟนเผลอได้เจอกันนะจ๊ะพันนะจุกรู
อื ม <laughs> ง่ายดิ
นะคะใส่วิกใส่วิกชีวิตเปลี่ยนนะคะ
อ๋อ
อันนี้คือตัวตนของฉันนะคะมาแล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะมาใส่ให้ เอฟ ซี ดูกันนะคะ รับให้ได้นะคะ นะแอดทีเอาดอกไม้ดอกใหญ่
อ่ะใครใครก็รับได้หมดรับไม่ได้แต่ยูค่ะ
นะคะ
น้องยูจะ โทรมาทันที อ้าว เปลี่ยนจริง
อืม
ๆอ้าวโอ้
นาทีเปลี่ยน
โอ
มาดาม
ไป
เคไหมคะ เอฟ ซี ทุกท่านของยายจำลองนี่คือตัวตนของเดียนนะคะปิดบังมาสามสิบแปดปีนะคะเพิ่งจะมาพบตัวตนเมื่ออยู่กับยายรองค่ะโอเคไหม <laughs> เอฟ ซี หัวเราะบานเลย เข้ามาชมแล้วอย่าชมฟรีนะคะเดี๋ยวตบถ้าไม่กดไลค์ให้ นะจ๊ะกดไลค์ให้ยายจำลองเลยนะจ๊ะอย่าชมฟรีนะคะเดี๋ยวเดียนตบเอานะ <laughs> แม่รับไม่ได้วะ
แม่แม่ขำใหญ่
ยายลองทำกิ้งเลย
แม่ขำใหญ่
รับบ่ได้แล้วนวด
อ่า
เป็นหนวดก็เป็นหนวด
เดียน อ๋อ
เป็นหนูก็เป็น
เดียนลืมโกนหนวดนะคะปกติ
กระเทยหนวด
อ่ากระเทยกระเทยหนวด
เดียนจะโกนหนวดแต่วันนี้ นะคะเดียน
กระเทยหนวด
เดียนลืมโกนหนวดนะคะ
นาทีแม่ลองบอกว่า
อืม
อืม
กระเทย
กระเทยไฟเหรอ
กระเทยวาย
ไม่ลองด่าฉันนะคะว่ากระเทยไฟ นะคะเดียนรับได้ว่าเดียนเป็นกระเทยไฟจริงๆนะคะเมียเผลอเจอกันนะจ๊ะในป่ายางนะจ๊ะจิ๊กรู
เจอกับผู้ใด
เจอคอยอย่างนี้นะ
รู้แล้วใครจะมาเจอเจ้า
นะบอก เอฟ ซี ไงเมียเผลอเจอกันนะคะโอเคไหมคะในสวนยางนะคะโอเคไหมคะและสดยายจำลองได้แสนซับแน่พี่ที
เออ แม่นบอคนเบิ่งไหม
นะเอฟ ซี ยายไลฟ์มาสองชั่วโมงแล้วนะคะผมก็ผมก็งงกับยายว่ายายจะไลฟ์จะไลฟ์ข้ามวันข้ามคืนเลยหรือไงคะ
โอ้ยจันหอมเมื่อวานนี้ไล่ไล่ไล่แล้วก็ไล่ไล่แล้วก็ไล่ไล่แล้วก็ไล่ลงแล้วก็ไล่ลงแล้ว
นะ อืม ลงแล้วก็ไลฟ์ลงแล้วก็ไล่โอ้ตายครับโทรศัพท์พังนะคะ
ลงแล้วก็ไล่เอออยู่นั่นละเบิดมืออยู่สวนยางวานนี้แล้วมันบอกว่า
เดียนไม่แนะนำให้อย่างนั้นนะคะ
เอ๊ะ โทรศัพท์เขาเป็นเป็นเปลือเปเตอมันค้างแล้วมันไล่เบิดมือว่า
เดียนไม่แนะนำให้อย่างนี้นะคะโอเคไหมคะ
เออ เออการไลฟ์สดเอาแนะนำ
ใช่การไลฟ์สดนะคะต้องเว้นวรรคครึ่งชั่วโมงนะคะ
อืม
เหมือนการลงคลิปนะคะก็แปดอาทิตย์สิบห้าทีถึงให้ลงต่อนะคะจะลงต่อเนื่องไม่ได้นะคะ YouTube ปิดการมองเห็นได้ยินบอกหูอะค่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
อื มเดียนขึ้นค่ะเดียนขึ้น
ฝากกด กดแชร์
ตอนนี้
อืม
ติดตามช่องยาชีกกอกด้วยนะคะ พี ที Skin นะคะ
นะคะได้ยินไหมคะอย่าให้พูดบ่อยๆนะคะ
มีหูไหม
มีหูค่ะ
มีแล้วใส่ดูไหมตุ้มหูน่ะ
มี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 
มีจริงอ่ะ
นี่นี่ไงรูเจาะหูมาเห็นไหมคะ
เอ๊ะ
เดียนบอกแล้วว่าเดียนปิดบังมาสามสิบแปดปีค่ะเดียนมาพบตัวตนที่กกอกนะคะเพราะอยู่กับยายจำลองนะคะใครเข้ามากดไลค์กด
อืม
subscribe ให้ยายจำลองด้วยนะคะอย่าดูฟรีนะคะกดไลค์ถึงพันห้าแกไลค์มาสองชั่วโมงค่ะจนคอแห้งหมดแล้วค่ะกดไลค์แค่พันสามนะคะกดไลค์ให้นางเยอะๆเปิดการมองเห็นให้ยายนะคะการกดไลค์เป็นหนึ่งมันดีอย่างคือเปิดการมองเห็นนะคะเราต้องช่วยกดไลค์นะคะเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นให้ยายจำลองนะคะเขาลงคลิปไปแล้วฉันยังไม่ลงเลยค่ะ
ยังไม่ลงเลยค่ะ
นะคะ จริง แม่
อ่ะ
Wi-Fi ยี่ห้อหยัง
เอายี่ห้อไปสั่งก็นี่แหละ
บุกบ้าน
เบอร์นี่เด้
อ่าบอก
ศูนย์แปดสามเก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์แปดสามเก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งศูนย์
ชื่ออะไรอ่ะ
จำได้ไหมเนี่ย
จำลอง
ห้าจี บอก ศูนย์แปดสาม
อืม
อะไรอีก
ศูนย์แปดสามเก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งศูนย์
เก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งศูนย์
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ
โอเคนะจ๊ะก็เข้ามา